หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า สิบหก และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online สาม ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online สาม part ที่ หกสิบสาม แล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับ Real Madrid นะครับเพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สิบเอ็ด ไปได้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายน่าสงสารตอเรสนะครับที่ไม่ได้แชมป์นะก็โอเค วันนี้ครับเราจะมาเปิด BEST สาม กันนะครับ BEST สาม คละปี ปีที่ดีสุดคือปีบอลโลกนะครับ เพราะงั้นมาดริดคว้าแชมป์แล้วโรนัลโดมึงมาเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคครับสองใบ ใบแรกครับ กดครับ หนึ่งล้านสองแสนนะครับปีเตอร์เช็คครับโอ้โห โรนัลโดดิวะเพิ่งคว้าแชมป์ไปนะเว้ย <laughs> โอเคครับใบที่สองครับ กดครับ ลีโอเนลเมสซี่ <laughs> โรนัลโดเพิ่งคว้าแชมป์ไปแต่มึงให้ลีโอเนลเมสซี่กูมาเนี่ยนะ โอ้โหแม่งเย็ดเข้เลยนะฮะ โอ้ แต่ถือว่าสมควรนะครับที่ Real Madrid ได้แชมป์ปีนี้นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าทั้งสองทีมเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยผมเชียร์ทั้งสองทีมนะเพราะว่าทั้งสองทีมเป็นทีมที่มาจากเมืองสเปนนะครับแล้วก็ เป็นทีมที่เหมาะสมที่จะได้แชมป์แล้วนะครับแต่ก็ต้องหาผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งคนนั่นก็คือ Real Madrid นะครับสามารถคว้าแชมป์โดยการยิงจุดโทษที่คมกว่า Real Madrid เอ้ยที่คมกว่าแอตเลติโกมาดริดไปได้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับตอเรสร้องไห้เลยนะครับสงสารมากนะแต่ก็ต้องหาผู้ชนะเพียงแค่ท่านเดียวนะครับโอ้โห คือเกมฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละนะครับเพราะว่า อย่างอ่ะกิสมันอ่ะไอ้ลูกจุดโทษนั่นน่ะถ้ายิงเข้าไปมันก็อาจจะเปลี่ยนเกมได้ใช่ไหมล่ะแต่พอยิงไม่เข้าเออก็นี่แหละครับโลกฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละครับมันก็ต้องมีเรื่องโชคเรื่องอะไรเข้ามาด้วยแต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Real Madrid ด้วยนะครับแชมป์ยูฟ่าสมัยที่สิบเอ็ดนะเว้ย ปีหน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะมาเจอบาร์ซ่ากันในรอบชิงประกาศศักดาว่า ทีมจากสเปนจะคว้าแชมป์รายการนี้สี่สมัยติดโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่า สนุกสนุกแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยินดีด้วย